สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดามแจ๋วจ้ามื้อนี้พามาเฮ็ดหยังพี่น้อง ตามมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ่มีหยังให้เบิ่งมื้อนี้ พามาล้างรถพามาล้างรถตามมาเบิ่งจ้ะ มีคนล้างรถให้แล้วพี่น้อง บ่แม่นแจ๋วธรรมดาเด้อมื้อนี้เด้อ
Pas fini.
เออก็รู้อยู่ว่าบ่ทันแล้ว เออล้างให้ข้อยแหน่พี่น้อง อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะค่ะเฮ็ดเอาเองเบิดซุแนวพี่น้อง นะคะ เฮ็ดเอาเองเบิดซุแนวเนาะค่ะเนาะ ต่างประเทศก็บ่ธรรมดาพี่น้องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาเองเบิดซุแนวเนาะค่ะเนาะ
Je suis un peu con, je fais ça avec mes belles baskets.
<laughs> อันนี้พี่น้อง ล้างเองก็ประหยัดไปในตัวพี่น้องอืม
Regarde, regarde, mon tuyau il coule, il coule.
ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนแรงพี่น้องอือ พาลูกสาวหลามาล้างเด้อพี่น้องเด้อเอามารีวิวให้เบิ่งว่าอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องเฮ็ดเองเบิดซุอย่างซุแนวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ล่ะก็ใช้ระบบหยอดเหรียญเนาะค่ะเนาะถ้าเอาไปเข้าในไอ้ท่อที่ล้างก็แพงกว่ากันเนาะค่ะเนาะ อ่ามันก็สิมีสองระบบเนาะอยู่นี่เนาะ อ่ามีระบบเข้าเอ่อเข้าในอุโมงค์เนาะเออล้างแบบนั้นก็แพง กว่ากันเนาะถ้าเราเฮ็ดเอาเองแบบนี้ก็สิถูกกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอามาให้เบิ่งกันเนาะค่ะว่าอยู่ต่างประเทศเฮ็ดหยังเราก็ต้องเฮ็ดเอง ใช้แรงงานเจ้าของล่ะพี่น้องเออเขาก็ผลิตอ่า เครื่องมาให้เราอ่า อ่าทำงานเองเนาะพี่น้องเนาะเออ แล้วก็ใช้แทนแรงงานคนเนาะค่ะเนาะอ่าพวกไอ้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนาะค่ะเนาะ นะคะเอาล้างเข้าไปพ่อใหญ่ สะอาดสะอาดนะคะ มีพนักงานล้างรถบ่แม่นแจ๋วธรรมดาเด้พี่น้องไปหั้นนี่ นี่ก่อนเขาสิด่าหัว ล้างแล้วล่ะบ่ ไปไปเมื่อ
C'est un tonton.